ผ้าชิ้นนี้ก็คือเป็นผ้าถุงที่เย็บสำเร็จมาแล้วนะคะก็เย็บแบบป้ายเปิดตลอดนะ ทีนี้การที่เราจะทำ เนี่ยเก็บบางคนอ่ะเขาซื้อมาแล้วผ้าถุงมันยาวเกินอ่ะเขาก็จะต้องมาตัดชายขึ้นแต่ทีนี้เราตัดไม่ได้นะคะของเดิมคือเขาเป็นแบบนี้ถ้าเราตัดลายจะหายไป2 นิ้วครึ่งตามที่วัดไว้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาตัดช่วงเอวค่ะนะคะมาตัดช่วงเอวเลยนะก็เราจะต้องทำใหม่ทั้งหมดเลยวัดแล้วเราก็ตัดเศษผ้าออกมาคือชิ้นนี้นะคะ นี่นะคะก็เดี๋ยวใช้ชิ้นนี้แหละเป็นขอบหลบในตัวนะคะ ถ้าใครจะเอาขอบต่างหากก็ได้นะคะก็ทำเป็นขอบต่างหากไปแต่อันนี้จะเย็บเกล็ดเสร็จแล้วเราจะทำขอบในตัวกันดีกว่านะคะนี่อันนี้ก็พอล็อกเกล็ดออกแล้วของเดิมก็คือเวลาซื้อมานะมันเป็นแบบ free size เวลาใส่อะเกล็ดมันจะอยู่ตำแหน่งไม่สวยนะคะพอเราแก้แล้วเราก็จะต้องทำตำแหน่งของเกล็ดที่ว่าเอว36อะอยู่ตรงไหนนะคะก็เดี๋ยวรอชมตอนเสร็จแล้วนะคะว่าเสร็จออกมาแล้วเป็นยังไงนะ